สำหรับวิธีการตั้งค่าใช้งานกล้องหน้ารถ LINGDU นะครับ หรือ LINGDU ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ปกติแล้วเขาจะให้คู่มือเล่มนี้มาด้วยนะครับ เล่มนี้จะมีข้อมูลละเอียดยิบเลย คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ให้มาตัวนี้เพื่อดาวน์โหลดแอปได้นะครับ ปกติจะมีอยู่หน้านี้ก็ด้วย ให้สแกนผ่านกล้องของมือถือ จะพาคุณเข้าไปยัง App Store หรือ Play Store นะครับ แอปที่จะดาวน์โหลดก็คือชื่อนี้ LINGDU นะครับ แอปนำทาง ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิด พอเปิดเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เชื่อมต่อกล้องนะครับ ตอนนี้ถ้าเราไม่ได้เปิด Wi-Fi ของกล้องไว้นะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi ตัวนี้
Wi-Fi is off.
เขาจะปิดอยู่แบบนี้นะครับ ก็ให้คุณกดเปิดทางด้านนี้ เดี๋ยวรอ Wi-Fi เปิดขึ้นมา
Wi-Fi is on.
เขาจะเปิด Hotspot Wi-Fi ให้เชื่อมต่อนะครับ หลังจากนั้นคุณก็เอามือถือไปเชื่อม Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับ กล้องจะปล่อย Wi-Fi ชื่อนี้ออกมา ตัวนี้ สังเกตง่ายๆ ก็จะเป็น D หนึ่งร้อย หรือ D ห้าร้อย ขึ้นอยู่กับรุ่นกล้องนะครับ ก็เชื่อม Wi-Fi โอเค เชื่อม แล้ว
Wi-Fi is connected.
อ่า Connect แล้วก็กลับมาที่แอป LINGDU ครับ แอปนี้ จะเห็นว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ แล้วเขาก็จะรู้จักกันเลย แอปจะรู้จักตัวกล้อง D หนึ่งร้อย ละ เนื่องจาก Wi-Fi เชื่อมอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาเช็ค Real Time Video ก็จะเห็นวิดีโออยู่ในนี้เลย โอ้โห มันเจ๋งนะ มันไม่ต้องล็อกอินด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวเนี้ยกล้องถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป อ่า เนี่ยครับ เขามีวิธีอยู่ในนี้นะ สามารถกดได้เลย เชื่อมต่อแล้ว ขั้นตอนถัดไป เนี่ยครับ ก็กลับมาที่นี่ วิธีเชื่อมต่อคือกดตรงนี้ ก็พยายามเชื่อมต่อนะครับ ก็เท่านี้เอง ตอนนี้ก็โหลดของกล้องมาแล้วนะครับ เราสามารถเช็ค real time video ตรงนี้ก็ได้ ก็คือเขาก็จะเข้ามาเมนูเดียวกันเนี่ยครับ ง่ายๆเลย หลังจากนั้นเข้ามาดูวิดีโอหรือดูรูปได้ครับ แต่เขาก็จะบอกว่าต้อง stop ก่อนนะครับ
Recording stopped.
stop สำหรับรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่สามารถปรับได้ก็จะมีเรื่องของบันทึกเสียงหรือไม่ บันทึกเสียง
Audio off. Audio on.
Start Stop บันทึกวิดีโอนะครับ โหมดน่าจะไม่ได้กับรุ่นนี้ ส่วน Switch Camera ก็ไม่มีครับ ตัวนี้มีกล้องตัวเดียว แล้วก็ปรับความละเอียดได้ครับ ตัวนี้ความละเอียดสามารถเลือกเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ แล้วก็เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คือ Full เอช ดี ธรรมดาก็ได้นะครับ เลือกเอาว่าต้องการเก็บเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ Memory Card ของคุณด้วยนะครับ ตัวนี้ก็การดูเต็มจอ โอ้โห ละเอียดมากๆ ก็ถือว่าชัดดีนะครับ ใช้ได้เลยกับราคาแค่นี้ ตอนนี้เขา flash sale อยู่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า แต่จริงๆ ราคาเต็มดูเหมือนจะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ลองเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปนะ มาดูฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เป็นเครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้ โอ้โห สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ความละเอียดก็ตามนี้ครับ เซตได้เลยครับ แล้วก็ Loop Record ที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม นาที สามารถเลือกได้ ผมเลือกน้อยสุดนะครับ เป็น default อยู่แล้ว ดับเบิลยู ดี อาร์ คือความสว่างครับ แล้วก็ปรับ Export ได้ แล้วก็ Audio Record G Sensor G Sensor จะเซ็นเซอร์ไวแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นความไวต่ำนะครับ แล้วก็ Parking Mode เปิดหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะเปิดฟังก์ชันเนี่ยจะต้องมี hardware kit ด้วย เปิดไม่ได้ครับ จะต้องมีพวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็มีการเตือนการขับขี่ได้ด้วยนะครับ ให้เตือนทุกๆ สอง ชั่วโมง อ่า โอเค เป็นการ alert คนขับนั่นเอง แล้วก็ Screen Saver จะให้ Screen Saver หรือคล้ายๆกับว่า Turn off Screen เนี่ยหน้าจอตรงเนี้ย Turn off ไป หลังจาก หนึ่ง นาทีหรือเปล่านะครับ สามารถตั้งได้นะครับ เพื่อให้ไม่แยงตาคนขับ แล้วก็ถัดไป volume เสียงดังแค่ไหน ปกติแล้วเวลาที่เราปรับหรือ alert พวกเนี้ยสังเกตเมื่อสักครู่จะได้ยินเสียงเตือนนะครับ ตอนนี้เบาสุดนะ Boot Ringtone ก็คือตอนที่กล้องเปิดจะให้มีเสียงหรือเปล่านะครับ มีไม่มีก็ปรับได้ Voice Control สามารถรับเสียง Voice Control ได้ไหม Voice Command Voice Command อาจมีประมาณนี้ อันนี้ลองฝึกได้นะครับ Frequency ของกล้อง หกสิบ เฮิรตซ์ วันที่เวลา อ่า format ครับ ผมชอบ format date month year ก็เป็นตัวที่ สาม ครับ แล้วก็ speed unit ครับ หน่วยของความเร็วผมเลือกเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค แล้วก็ถัดไป จี พี เอส info จี พี เอส ยังไม่ได้ เดี๋ยวเราไปติดรถแล้วลองกันนะครับ Speed Video Stamp โอ้ สามารถที่จะกำหนด speed ลงในวิดีโอได้ จี พี เอส ได้ Date Time Logo เขียนลงหน้าวิดีโอหมดเลย มันจะสแตมป์ลงในวิดีโอนะครับ ส่วนเวลาก็ของไทยเราเป็น ยู ที ซี บวกเจ็ดครับ ก็ตั้งใหม่นะครับ Synchronize Time กรณีที่ sync กับมือถือต่อ Wi-Fi อยู่เขาก็จะ sync เวลาเองนะครับ Memory Card Format เอส ดี Card แล้วก็ Wi-Fi Name อ่ะ ตั้ง Wi-Fi นี่เองได้ อืม โอเคดี รหัส Wi-Fi เปลี่ยนที่นี่ครับ เปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ผมยังไม่เปลี่ยน Default Setting อันนี้เป็นการ Reset นะครับ โอเค การใช้งานก็มีอยู่เท่านี้ ถือว่าครบถ้วนนะครับ กับการใช้งานกล้อง
Recording started.
โอเค เริ่มบันทึกแล้ว เริ่มเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้า Emergency เนี่ย ก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยครับ
Emergency video.
กรณีที่มีการสั่นไหวแรงๆเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเป็น Emergency สีเหลือง แล้วก็ล็อกวิดีโอนะครับ ผม stop วิดีโอครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโอที่บันทึกอยู่นะครับ เรากดเข้าไปดูได้ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนก็คือเป็นอีเวนท์ที่เป็น Emergency Video นะครับ ที่เขาล็อกเมื่อสักครู่ แล้วก็ทั่วไปบันทึกทุกๆช็อตหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายกรณีที่เรากดถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีรูปเป็นช็อตเก็บไว้อยู่ในนี้ แต่ว่ายังไม่มีก็โอเคครับ ประมาณนี้ โหมดการใช้งานของเขามีเท่านี้ครับ อันนี้กรณีที่ต้องการถ่ายรูปนะครับ กรณีที่เราดูอัลบั้มครับ ต้อง stop ก่อนแล้วก็มาดูตรงนี้ ก็จะมี photo อยู่นะครับ ที่เราถ่ายไว้เมื่อสักครู่สองรูป การใช้งานก็มีเท่านี้ครับ ถือว่าไม่จำเป็นจะต้องล็อกอินหรือสมัครด้วยซ้ำไป แค่นี้ก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวกล้องได้แล้วปลอดภัยแล้วนะครับ
ก่อนที่คุณจะติดตั้งนะครับ ให้ลองเช็คดูก่อนว่ามุมกล้องตรงไหนดีนะครับ ให้เปิดหามุมกล้องแบบนี้หมุนเช็คดูนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาดู เมื่อได้ตำแหน่งเหมาะสมแล้วค่อยเอาแผ่นสูญญากาศมาแปะลงไปแล้วก็ถอดกาวสองหน้าแปะนะครับ ติดเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้นะครับ มีแผ่นสูญญากาศติดกับกระจกแล้วก็กล้องติดกาวสองหน้ากับแผ่นสูญญากาศอีกที สัญลักษณ์ GPS on แล้วด้วยนะครับ แล้วก็อัดเสียงอยู่ มีสัญลักษณ์ Wi-Fi เปิด แล้วก็ตอนนี้มี Memory Card แล้ว เวลาเริ่มเดินช็อตละ หนึ่ง นาทีนะครับ ส่วนเรื่องการเดินสายนะครับ คุณสามารถเหน็บเองได้เลยตามคลิปที่ผมแนะนำคือเหน็บตามพวกนี้นะครับ ที่เป็นบริเวณที่เป็นเพดานนะครับเหน็บไปเรื่อยๆเหน็บได้ง่าย ๆ เลย มีคลิปสอนใน YouTube เพียบเลยนะครับเหน็บลงมาด้านล่างพวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเสียบชาร์จอยู่ไฟเข้าจะเป็นสีแดงคุณจะใช้หัวชาร์จเขาหรือว่าจะใช้ฟิวส์ tap ก็ได้นะ ได้ทั้งสองแบบนะครับ อีกอย่างเพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้คุณตั้งรหัส Wi-Fi ใหม่ด้วย เนื่องจากว่าปกติแล้วเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ กล้องเขาจะเปิดขึ้นมาเองพร้อมทั้งเปิด Wi-Fi อัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราเป็น password default อยู่อาจจะมีคนมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้นะครับ ให้เปลี่ยนทุกครั้งที่ติดตั้งกล้องใหม่
ทดสอบกล้องกลางวันครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่โอ้โห ตัวหนังสือชัดมาก ดูป้ายบอกเส้นทาง ป้ายบอกพื้นที่นะครับ ด้านข้าง ไกลๆก็ยังอ่านได้เลยครับ รู้สึกว่ากล้องเขาชัดดี ตอนนี้ผมปรับความละเอียดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยคูณหนึ่งพันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ เป็นความละเอียดสูงสุด ด้านล่างจะมีข้อมูลครบนะครับ มีวันที่เวลา แล้วก็ตำแหน่ง GPS รวมถึงความเร็วด้วยนะครับ
Recording started.
ลองกล้องกลางคืนครับ แล้วก็ทดสอบไมโครโฟนด้วย
Wi-Fi is on. Wi-Fi is connected.
เดี๋ยวผมจะใช้วิธีอัดเสียงของตัวเองผ่านไมโครโฟนของกล้องเลยนะครับ
ภาพกลางคืนก็ชัดดีนะครับ บริเวณที่เป็นถนนใหญ่ที่มีไฟข้างทางเนี่ยชัดมาก ชัดแจ๋วเลย ผมชอบที่เขาขึ้นรายละเอียดต่างๆด้านล่างนะครับ มี จี พี เอส มีความเร็วขึ้นด้วยนะครับ ค่อนข้างรายละเอียดครบเลย สังเกตดูรถไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับ ชัดเจน
ถนนนี้เป็นถนนค่อนข้างมืด จะมองไม่ค่อยเห็นรถเท่าไหร่ จะมีไฟส่องอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นเฉพาะไฟท้ายนะ ลองสังเกตดูว่าจะเห็นรายละเอียดหรือเปล่า
ส่วนบริเวณที่มีแสงสลัวของถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้จะแสงมากหน่อย ความชัดแจ๋วเหมือนกลางวันเลย โอ้โห ป้ายทะเบียนเอ่ย คันข้างๆก็ด้วย ป้ายข้างทาง ป้ายตึก รวมถึงป้ายถนนไกลๆที่เป็นสีเขียวนะครับ ค่อนข้างชัด ถึงชัดมากเลย รู้สึกว่าคุณภาพเกินราคามากๆ ตอนนี้ขายอยู่ที่ แปดเก้าเก้า โอ้โห สังเกตดูความชัดเงาของรถด้านข้างคันสีแดงนะครับ ป้ายตึกด้านข้างทางซ้ายรวมถึงป้ายหน้าตึก แล้วก็รถที่สวนมา ดูถนนไกลๆ สามารถดูป้ายข้างทางได้เลยครับทางซ้าย
กรณีที่คุณต้องการโหลดวิดีโอนะครับ ก็จะต้องหยุดกล้องก่อนนะ
Recording stopped.
แล้วก็เข้ามาที่อัลบั้มนะครับ คุณก็จะเห็นวิดีโอในแต่ละโหมด เข้ามา normal ครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับ มีคำว่าดาวน์โหลด สีแดงขึ้นแสดงว่าดาวน์โหลดมาแล้ว ก็ให้กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วคุณจะเห็นแบบนี้ก็มีปุ่มด้านล่างดาวน์โหลดครับ มือถือก็จะดาวน์โหลดตัววิดีโอจากกล้องมาเก็บไว้ใน Camera Roll ของเรา สามารถดูได้ง่ายๆเลยครับ
ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวมนะครับ ผมก็มองว่ากล้อง LINGDU ตัวนี้ถือว่าสเปคค่อนข้างสูงนะ ความละเอียดสูงอยู่ที่ สองพันห้าร้อยคูณหนึ่งพันสี่ร้อย นี่ถือว่าชัดมาก ชัดกว่า สอง เค นิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมชอบการดีไซน์ ซึ่งของเขาไม่ง่ายนะ ไม่ต้องล็อกอินแอปให้ยุ่งยากนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อด้วยแอป แล้วก็ถ้ารหัส Wi-Fi ผ่านก็สามารถเข้าใช้งานเชื่อมต่อได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เอามาแนะนำประมาณนี้ ถ้าใดสนใจสินค้าก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว หรือมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เราจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ